สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและชาวเพื่อนช่างนะครับ เอางานมาฝากเรื่อง กล้วยๆสำหรับช่างมือใหม่ที่เจอเครื่องรุ่นนี้มานี่ก็คือ vivo v สาม ติดล็อกหน้าจอ ไม่ต้องซีเรียสครับ เครื่องพวกนี้เป็น Android ที่ ห้าจุดหนึ่ง นะ อัปเดตขึ้นมาก็จะเป็น หกจุดศูนย์ ได้ แต่การติดล็อกหน้าจอนะครับ Wipe Data หายเลยเดี๋ยวจะพาทำไม่มีการติดเมล ไม่มีการไปติดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมจะถอดแบตเตอรี่แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ ฮะเสร็จเรียบร้อยกดที่ปุ่มเพิ่มเสียง แล้วก็ปุ่มปิดเปิด พร้อมกัน ฮะ ไม่พร้อมก็ได้นะครับ กดก่อน กดปุ่มเพิ่มเสียงก่อนแล้วกดปิดเปิดขึ้นมา เพื่อจะให้เข้าโหมดหน้า Wipe Data จับยากหน่อยนะฮะ เพราะว่าผม จะใส่จอก็เลยต้องเอามาทำให้ดู มันติดล็อกหน้าจอแล้วเราจะลองจอไม่ได้ฮะ ทำการ Wipe Data ก่อน รอสักพักหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาเป็นโหมดหน้า Wipe Data อย่างนี้ฮะ เลือกไปตรงที่ว่า Wipe Data ตัวนี้แตะสัมผัสหน้าจอได้นะครับ ถ้าเป็น Android ตัวเก่าๆนะครับ ห้าจุดหนึ่ง ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ทำการวิปไปครับ สั่งวิปอย่างเดียวนะครับ ตัดภาพไปเลยตอนนี้ มาถึงตอนที่ Wipe Data เสร็จปุ๊บ จะมาหน้าเริ่มต้น ก็ถัดไป รุ่นเก่าๆก็จะได้เจอที่กันนาน แต่ยังใช้ดีครับ ถัดไปนะครับ เลือกภาษาไทย เลือกประเทศไทย ข้ามไป ไม่ต้องใส่ Wi-Fi ข้ามทุกอย่างเข้าระบบได้เลย จบงานครับ มาฝากกันค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ